การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์และกระตุ้นเศรษฐกิจ ชุมชน การจัดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตร บนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
และผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างของจังหวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ก็นับว่าเป็นโชคและเป็นวาสนาเป็นบุญเป็นวาสนานะครับที่ได้มาร่วมทำบุญกับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นปีที่สองครับปีแรกก็ได้มาร่วมประเพณีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาถือเป็นประเพณีปฏิบัติของชาวพุทธนะครับที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน เป็นประเพณีที่รวมความผูกพันของชุมชนท้องถิ่นเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีความกลมเกลียวในหมู่คณะ และถือเป็นอีกงานหนึ่งที่ช่วยทำนุบำรุงและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชนชาวไทยและหวังว่าพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกท่าน คงให้ความร่วมมือร่วมใจในการสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยทุกเทศกาลและก็เทศกาลนี้ให้อยู่สืบไปคู่กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับผมขอชื่นชมและก็ขอขอบคุณ หน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาและพี่น้องชุมชนนะครับคุ้มวัดทั้งสิบเอ็ดคุ้มวัดนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในวันนี้นะครับงานเทียนพรรษาและก็ตักบาตรบนหลังช้างพรุ่งนี้ตอนเช้าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่ใช่ในประเทศในโลกที่มีการตักบาตรบนหลังช้างวันนี้ถือว่าเทศบาลเมืองสุรินทร์เป็นเจ้าภาพหลักนะครับส่วนพรุ่งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เป็นเจ้าภาพหลักเพราะเป็นเจ้าของช้างแต่วันนี้ช้างก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับโดยโดยการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เพราะนั้นก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในปีนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นับพร้อมกันครับ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ มหกรรมแห่เทียนพรรษา
เอ้ยเอ้ยนอ แก้วแก้วนอเอ๋ยนอแก้วแก้วขันเอ๋ย
ลำดับจากนั้นก็เป็นขบวนแห่ริ้วขบวน ต้นเทียนเข้าพรรษานะคะ ขบวนที่สองค่ะ ประกอบไปด้วยหน่วยงานและชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนหนองบัวโดยคุณพระครู ทำการแสดงนะคะต่อหน้า ท่านประธานพิธีค่ะ และท่านแขกผู้มีเกียรติทองทารินค่ะโรงแรมเมืองสุรินทร์โรงแรมสุรินทร์มาเจสติกโรงพยาบาลโรงแพทย์หมออานันต์ท่านรองพระคุณพระทองท่านผู้ช่วยพิริพัฒน์อภิวัฒนารักษ์ค่ะ และโดยคุณครูชุติมาโรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะ
ได้พัฒนา แก้วแก้วอีอา เอ้ยอาแก้วเอ้ยเอ้ยป่าผ้าไหมกระเดียวละออละออ ที่ปราสาทหินสองถิ่นโนรามะลิข้าวสารหวานผักกาดดี มาร่วมสืบสานงานประเพณีแห่เทียนวันนี้พวกเราสุขใจมาร่วมสืบสานงานประเพณีแห่เทียนวันนี้พวกเราสุขใจ
ค่ะผ่านไปอย่างสวยนะคะ ร่วมกัน ทำให้เกิดขบวนนะคะที่ ช่วยกันส่งเสริมสุรินทร์และของประเทศไทยของเรานะคะ ขบวนนุ่งผ้าไทยไปวัดทำบุญนะคะ
ค่ะต่อด้วยขบวนเครื่องไทยธรรมนะคะ ขบวนผ้าอาบน้ำฝน
ค่ะซึ่งการความสวยงามและมีลวดลายที่ วิจิตรตระการตานะคะ ค่ะเรียกว่าแต่ละคุ้มวัดนะคะก็จะ
แบบโบราณการประดับตกแต่งรถเทียนนะคะบ่งบอกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับรถต้นเทียนคุ้มวัดพรหมสุรินทร์ด้านหน้าประตูประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิหล่อด้วยต้นเทียนและแกะสลักขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งต้นการประดับตกแต่งมีต้นเทียนแกะสลักลายพญานาคสองตนด้านหลังพระพุทธรูปธรรมจักรหมายถึงวงล้อแห่งธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงทางด้านเวทีด้วยนะคะ
บ้างก็ได้นะคะ จะได้บุญร่วมกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นการจำลองเหตุการณ์จริงเลยนะคะ จากประเพณีแห่นาคนะคะ ในวัน
ค่ะและขบวนที่ถัดจากขบวนรำนะคะเป็นการละเล่นพื้นบ้านนะคะซึ่งน้องๆจากโรงเรียนสิรินธรนะคะ
ค่ะและการละเล่นวิ่งว่าวนะคะ
และยังมีมวยคาดเชือกนะคะ เป็นกีฬาใน ก็ถือว่าเป็นกีฬาอีกเป็นการละเล่นแล้วก็ยังเป็นกีฬาด้วยนะคะสำหรับการชกมวย
พระพุทธรูปนะคะที่เห็นอยู่บนหลังช้างในขณะนี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปอยู่บนหลังช้างของพลาย บุญทุ่มนายสุชาติบรรลุสุขค่ะ หลวงพ่อพระชีนะคะ ซึ่งภาพก็จะอยู่บนหลังช้างพลายศักดิ์สิรินะคะควานช้างนายประเสริฐนายประดิษฐ์ทรัพย์มากค่ะ พระพุทธสุรินทรมงคลค่ะอยู่บนหลังช้างของพลายยอดรักนะคะควานนายโกวิทเพ่งพิษค่ะหลวงปู่สามนะคะอยู่บนหลังช้างของพลายป่องนะคะควานช้างนายเอกรินเรียงเงิน ภาพของเชือกหนึ่งนะคะนำภาพของหลวงปู่หงนะคะ ซึ่งอยู่บนหลังช้างของพลายจุมพลที่มีความสง่างามนะคะสีที่ใช้นะคะเป็นสีเรียกว่าเป็นสีปูนนะคะเป็นปูนสีค่ะซึ่งจะไม่ทำให้ช้างของเราเนี่ยเกิดความจังหวัดสุรินทร์ของเรานั่นเองนะคะเป็นบรรดาของในพระพุทธศาสนาด้วยแล้วนะคะก็จะมีช้างเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเป็นส่วนประกอบเพราะว่าจังหวัดสุรินทร์เราชุมชนนะคะมีงานสำคัญนะคะช้างก็จะเข้ามามามีบทบาทนะคะแล้วก็มีส่วนร่วมอย่างสม่ำเสมอนะคะเป็นเรียกว่าเป็นอีกขบวนหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะคะถึงแม้ว่าวันนี้จะมีฝนโปรยปลายที่มาเยือนเมืองสุรินทร์ของเราในวาระโอกาสในห่วงของการเข้าพรรษานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับนามช้างใหญ่ระบือไกลทั่วโลกนะคะจำนวนถึงสิบห้าเชือกด้วยกันค่ะขบวนที่ คนแรกของจังหวัดสุรินทร์ก็ว่าได้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ได้ออกแบบนะคะในเรื่องของการนำเสนอสิ่งที่ดีงามค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะ ค่ะขณะนี้ท่านก็กำลังถ่ายภาพนะคะกับ พลายแสงเงินควานช้างนายบุญสมมาพลายแก้วค่ะควานช้างนายพลากรแสงมาพลายออมสินควานช้างไหลควานช้างนายพินิจอินสำราญพลายมงคล ซี่นะคะควานช้างนายสิงศักดิ์ที่สิงห์หอพลายแม่ค่ะควานช้างนายทองคุณสำราญพลายนำโชคควานช้างด้วยท่านอังคณาขึ้นตานะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะได้เป็นกำลังใจนะคะที่ทีมชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะสุภาพศรีเป็นเวียงท่านสังวานขออนุญาตเอ่ยนามค่ะถ้าหากไม่พูดชื่อต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะค่ะแล้วก็ท่านอธิบดี ศาล สิบสองขบวนจากสิบสองคุ้มวัดนะคะสง่างามมากๆค่ะและปิดท้ายด้วยขบวนขององค์การบริหารนาฬิกาสามสิบนาทีดังนั้นแล้วเพื่อความสะดวกนะคะอยากให้ทุกท่านได้มาตั้งแต่หกนาฬิกาค่ะเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านค่ะทั้งในส่วนของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็รวมไปถึง พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดนะคะแห่เทียนเข้าพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างนะคะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะคนในคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะนี่แหละค่ะคือความแตกต่างจากทุกพื้นที่ทั่วโลก ที่ไหนก็มีช้างค่ะแต่ไม่
<laughs>
สวยงามนะคะพังอดินค่ สวัสดีค่ะพังอลิน ค่ะนี่เลยและอีกเชือกหนึ่งนะคะพระคุมสวยงามนะคะพลายนำโชคนำโชคจากตัวเล็กๆอยู่ด้านหลังนะคะนำโชค อ่าและแน่นอนค่ะชุดพยาบาลแสนสวยค่ะพังบอพลอย เอาให้น้องๆขยับมาได้นะคะน้องๆขยับมาด้านหน้าได้เลยนะคะอ่าน้องๆขยับประจำก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เบื้องต้นได้เลยนะคะ ความน่ารักของช้างของเราค่ะท่านสิริศักดิ์ร่วมพัฒนานะคะซึ่งเป็นรองนายก